แสงแดดจัดในหน้าหนาวระวังอาการซันเบิร์น เนื่องจากสภาพอากาศช่วงนี้นะครับเข้าสู่หน้าหนาวยิ่งในช่วงบ่ายๆนะครับอุณหภูมิจะสูงขึ้นแสงแดดบอกเลยนะครับว่าโหดจัดประหลัดดอกและก็ยังมีลมแรงความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำพืชเกิดความเครียดจากอุณหภูมิสูงส่งผลให้ใบทุเรียนถูกกระตุ้นให้มีการคายน้ำและสูญเสียน้ำมากจนเกินไปจนเกิดอาการทุเรียนใบไหม้หรือที่เรียกว่าอาการซันเบิร์นนั่นเองนะครับโดยอาการที่เราเห็นคือใบจะโดนแสงแดดเฉพาะฝั่งทิศตะวันตกหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้จะแสดงอาการใบซีดเหลืองเป็นหย่อมๆคล้ายกับอาการถูกน้ำร้อนลวกและก็เกิดเป็นแผลไหม้สีน้ำตาลอาจเกิดบริเวณกลางใบปลายใบหรือขอบใบก็ได้นะครับซึ่งถ้าหากมีสภาพอากาศที่วิกฤตสภาพแสงแดดที่โหดจัดอย่างที่ว่านะครับจะเกิดลักษณะการตายของเนื้อเยื่อได้สำหรับแนวทางป้องกันหรือลดผลกระทบจากอาการซันเบิร์นนะครับโดยการให้น้ำอย่างเพียงพอไม่ให้แฉะหรือแห้งจนเกินไปและปรับช่วงการให้น้ำโดยทำการให้น้ำให้แล้วเสร็จก่อนเวลา สิบนาฬิกานะครับซึ่งเป็นช่วงก่อนที่จะเจอสภาพอากาศที่ร้อนและก็แห้งมากๆนั่นเองนะครับเพื่อให้ดินมีความชื้นและต้นทุเรียนพร้อมที่จะรับดูดน้ำไปใช้ลดอุณหภูมิในช่วงที่มีสภาพอากาศวิกฤตหรือสภาพอากาศที่ร้อนจัดนั่นเองนะครับและทำการฉีดพ่นด้วยธาตุอาหารทางใบเพื่อลดความเครียดจากอุณหภูมิสูงแดดจัดได้แก่ทำการฉีดพ่นกลุ่ม white oil พาราฟินออยล์ปิโตรเลียมออยล์เพื่อเคลือบผิวใบและป้องกันความร้อนจากแสงแดดและก็ทำการฉีดพ่นธาตุสังกะสีเพื่อลดความเครียดและช่วยให้พืชทนทานต่อสภาพอากาศแปรปรวนได้นะครับธาตุเหล็กจะเป็นสารตั้งต้นในการสร้างเอนไซม์และคลอโรฟิลล์และสร้างพลังงานให้กับพืชนะครับและก็ธาตุแมกนีเซียมจะส่งเสริมให้พืชสร้างคลอโรฟิลล์สร้างส่วนที่เป็นสีเขียวได้ดีและก็ที่สำคัญนะครับธาตุแคลเซียมที่จะช่วยสร้างความแข็งแรงให้กับผนังเซลล์ของพืชได้นะครับและก็เติมด้วยพวกกรดอะมิโนและน้ำตาลทางด่วนจะช่วยต้นพืชฟื้นฟูสภาพอย่างเร่งด่วนจากความเครียดที่เกิดจากแสงแดดจัดนั่นเองนะครับ